ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ยังเหมือนโจรอยู่ดีนะยังไม่ได้ แถหนวดแถวเขาเลย มาบ่อยก็อย่ารำคาญกันแล้วกันนะครับ ผมก็ ก็ขอพูดเรื่องก็ไม่ใจกันแล้วกันว่าทำไมออกจากงานนะ ผมทำงานมายี่สิบกว่าปีนะ ก็ทำทุกอย่างแหละเป็นคนงานนะเป็นคนงานแล้วก็เป็น ลูกจ้างชั่วคราว ภายหลังก็อีกประมาณ ช่วงห้าปีสุดท้ายนี่นี่ที่ผมออกนะ ก็ทำงานในบริเวณหมวดนั่นแหละก็เรียกว่าเป็น เป็นคนสวนทำทุกอย่างนะในบริเวณอยู่พื้นที่ยี่สิบกว่าไร่ ปลูกต้นไม้เพาะต้นไม้เก็บกวาดขยะอะไรล้างห้องน้ำทุกอย่างนั่นแหละทำ ตลอด <laughs> ตลอด แต่ว่าเมื่อเราไม่เก่งพอ ไม่เก่งพอที่จะอยู่ต่อได้หมายถึงว่า มันมีนะ ทุก ทำงานทุกที่มันมีหมดแหละ จะทำงานยังไงถ้าเรา ทำตัวไม่เหมาะสมหมายถึงว่าเราพูดไม่ ไม่เก่ง <laughs> หมายถึงว่า นั่นแหละนะเราพอพอรู้เนาะ ทำให้เราอยู่ไม่ได้ ผมมีพ่อแม่ที่แก่มากแล้วนะแล้วก็ภาระหนี้สินที่บ้านเยอะมากเลย ทน แล้วก็ทน บอกตัวเองว่าทำงาน มีชั่วโมงพัก ค่ำได้กลับบ้าน มีวันเสาร์อาทิตย์ ทำงานแค่ห้าวันไปพัก บอกตัวเองตลอด ต้องสู้เพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อทุกอย่าง เพราะท่านก็แก่แล้วบั้นปลายชีวิตแล้ว บอกตัวเองตลอดเวลา ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนจะหนักแค่ไหนจะเจอกับอะไร ก็ วันหนึ่งก็ไม่กี่ชั่วโมงในการทำงาน และทำงานจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ได้หยุด เพราะทำงานในหน่วยของงานราชการ เป็นลูกจ้างชั่วคราว แต่มัน ถึงขีดสุด จริงๆนะผมเพิ่งตัดสินใจแบบนี้ขีดสุด ก็แน่นอนแหละ <laughs> ก็ต้องย้ายออกแน่นอน มันก็ต้องมีเรื่องบางอย่างกันแหละนะอยู่ตรงนั้น ก็ จนได้ออกวันนี้ ว่าออกเป็นทางการวันนี้ ที่ถ่ายบ่อยไม่ใช่อะไรหรอก ไม่รู้ว่าเดือนหน้าจะถ่ายไหม <laughs> เดือนนี้ได้ถ่ายแน่นอนทั้งเดือนเลยทุกวันตลอด <laughs> เพราะว่าผมยังมีตังค์จ่ายค่าเน็ตเพราะผมใช้ทำทำงานเนี่ยเน็ตจ่ายแพงนะ พันนะ <laughs> พันบาทนะ ถ้าไม่ใช้หลักพันทำไม่ได้ การโหลดงานช้ามากแล้วก็อะไรก็ ก็ช้าด้วย ต้องจ่ายเน็ตแพง มีแค่เดือนนี้แหละเงิน <laughs> ที่จ่ายค่าเน็ตนะ ต่อไปไม่รู้นะท่านผู้ชมก็ทำไว้ก็ไม่รู้ว่าจะขายในช่องทางไหนก็ขนาดขายช่องทางนี้ก็โอ้โห เอาตรงก็มีคุณพ่อคุณแม่นะเออคุณป้านานก็แวะมาครั้งหนึ่ง ถามว่ารายได้เยอะไหม ตรงตรงนะ ถ้าโชคดีหน่อยก็ ก็เดือนหนึ่งนะก็เกือบสองพันนะถ้าโชคดีนะ แต่ว่าถ้า ไม่มีโชคก็บางเดือนก็ สี่ร้อยห้าร้อย แต่ว่าถ้าปานกลางก็พันหนึ่ง พันหนึ่งได้ แต่ผมมีภาระหนี้สินทางบ้าน ที่ติดหนี้อ่าเรื่องโฉนดที่ดิน แล้วก็มีหนี้ในระบบอยู่ต้องจ่ายเดือนละหกร้อย แล้วก็ ค่าน้ำค่าไฟ ต้องจ่ายค่าอาหารทุกวัน ไม่รู้นะ ผมสงสารพ่อกับแม่นะที่ผม ที่ผมไม่สู้ต่อ ที่ผมไม่ไม่ไม่ยอมสู้ต่อ ผมรู้สึกผิดนะ รู้ผิดรู้สึกผิดกับพ่อกับแม่มากมากรู้สึก อายตัวเอง ผมเป็นคนรักพ่อแม่นะอยู่เลี้ยงดูท่านมา นานแสนนานแต่ว่าผม มาทำเรื่องแบบนี้ในช่วงสุดท้ายของชีวิตท่าน ก็ ไหนๆก็ ออกมาแล้วก็ค่อยทำอะไรที่ทำได้ก็แล้วกันครับผม <laughs> ก็ จะมาบ่อยเลยแหละมามาบ่อยมากวันหนึ่งจะมาหลายครั้งเลยเพราะว่า <laughs> เดือนหน้าไม่รู้จะได้ทำงานไหมนะจะได้ถ่ายไหม ว่ามันต้องใช้เน็ตนะไม่ได้ถ่ายฟรี <laughs> ถ้าไม่มีเน็ตก็ทำไม่ได้เพราะต้องใช้เน็ตแรงนะเน็ต เน็ตแบบถูกๆทำไม่ได้หรอกเคยทำแล้ว เพราะว่า แต่ก่อนก็เงินเดือนจะเหลือพอได้หักมาเป็นค่าเด็กค่าอะไรขายชมมานานก็พอได้กับข้าวนั่นแหละ ก็อาศัย นี่แหละเก็บอะไรไปกินบ้าง นี่แหละอันนี้แตกแล้ว แตก ก็ เดี๋ยว ตอนนั้นมือถ่ายอีกครั้งหนึ่งที่บ้าน <laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงที่มาเยี่ยมชมมากขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ